KUBOTA เปิดตัวยานยนต์และหุ่นยนต์ในด้านการเกษตรที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าและไฮโดรเจน EP นี้นะครับก็จะมาทำความรู้จักกับ product ต่างๆของ KUBOTA ที่ได้มาเปิดตัวในงาน CES 2025 ที่ผ่านมานะครับ โดยในงานนี้นะครับทาง KUBOTA ก็มีการเปิดตัว product หลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นรถตัดหญ้ารถทำฟาร์มที่ขับเคลื่อนโดยพลังงานไฟฟ้า ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์ของ KUBOTA ในงาน CES 2025 นะครับนั่นก็คือหุ่นยนต์ทำฟาร์ม KATR ที่เป็นหุ่นยนต์ฟาร์มโดยสามารถขนย้ายสิ่งของจากฟาร์มด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งได้โดยสิ่งของที่เคลื่อนย้ายไม่เกิดความเสียหายหรือหกหล่นโดยการใช้เทคโนโลยีปรับระดับอัตโนมัติและระบบกันสะเทือนแบบ Active เพื่อให้สินค้าหรือว่าสิ่งที่ขนย้ายนะครับอยู่ในแนวระดับหรือว่าแนวระนาบเดิมเมื่อทำการขนย้ายผ่านพื้นที่ต่างระดับซึ่งการขนย้ายในพื้นที่ที่มีพื้นผิวขรุขระหรือแนวระนาบไม่เท่ากันนะครับก็พบได้ในฟาร์มหรือว่าตามไซต์ก่อสร้าง นอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดตัว AgriConcept 2.0 ที่เป็นรถแทรกเตอร์ไฟฟ้านำเสนอระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติด้วย AI และใช้ระบบส่งกำลังไฟฟ้าล้วน รวมถึงรถขุดขนาดเล็กนะครับที่ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วน โดยใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง 5 ชั่วโมง จากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ 49.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง นอกจากนี้นะครับทางKUBOTAยังได้สร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไฮโดรเจนสำหรับการผลิตไฟฟ้าและ product ทั้งหมดนะครับของKUBOTAสามารถทำงานร่วมกันได้โดยวิเคราะห์การขับเคลื่อนด้วย AI โปรโตคอลเครือข่ายอัตโนมัติ โดยมีการปรับปรุงและพัฒนาวงจรให้มีความราบรื่นและมีประสิทธิภาพ และในแต่ละอุปกรณ์นะครับมีการติดตั้ง Smart Plant Image และมีการติดตั้ง Hyperspectral Imaging ในการบันทึกข้อมูลแบบ Real Time และข้อมูลเชิงลึกในระดับพืชแต่ละต้น รวมถึงเครื่องพ่นยาอัตโนมัติและเครื่องตัดแต่งกิ่งที่มีการจำแนกตาและต้นอ่อนตามตำแหน่งและศักยภาพช่วยเพิ่มความแม่นยำและความถูกต้องในการผลิตเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลยจากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand. The future is coming. Let's go with neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา neotech Thailand.